สวัสดีค่ะ อันนี้คือสกายวอล์กณวัดห้วยหมากเป้งนะคะ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอะไรนะพี่จอย อ่าศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายอยู่ใช่ไหม อ่าสกายวอล์กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระจกใสๆเดิน มองทะลุลงไปนี่คือน้ำโขงนะคะ อันน้ำโขงเด้อค่ะเนี่ยเออรู้สึกว่าน้ำขึ้นสูงอยู่อันนั้นเรือ ฝากฝั่งทางโน้น อาทางพุ่นกับบ้านพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านเขานี่แหละค่ะอาสกายวอล์กดูทุกคนตื่นเต้นกันนะคะ กระจกหนาๆบอกว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะ ดูสาวๆโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะโบกมือ bye bye จ้า เราถ่ายทอดสดอยู่ อืม ดูนะคะว่าเสียวเสียวไส้ขนาดไหนค่ะ เรายองยองๆเดินแต่ว่าไม่กล้าเดินตรงกระจกใสนะคะ เราก็ไต่คานไปเรื่อยๆไต่คานนะคะ